โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะมาตอบคำถามน้องคนหนึ่งที่เขาถามมาว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เขาล้างรถเองเนี่ยเขาไม่มีน้ำแรงๆนะครับ แล้วก็ อย่างคลิปที่ผมทำไปคลิปที่แล้วว่าจุดที่มันล้างลำบากนะครับ แต่ว่าคลิปนั้นเสียงมันหายไปครึ่งคลิปอะนะครับ ก็เดี๋ยวรวบยอดมาในคลิปนี้เลยละกันนะครับ อันนี้เป็นรถ ที่ผมใช้คนอื่นล้างนะครับ ผมไม่ได้ล้างเองนะครับ พอเรามองรอบๆ อันนี้ล้างเฉยๆ ล้างแล้วก็เช็ดแห้ง ไม่ได้ลงแว็กนะ ไม่ได้ลงแว็ก ล้างแล้วเช็ดแห้ง สภาพมันก็จะปกติทั่วไปนะครับ เราก็จะมองว่ารถสะอาดแล้ว รถไม่เลอะแล้วนะครับ มองผ่านๆ แต่ถ้าเรา มาดูจุดที่มัน สังเกตลึกลงไป ก็อย่างที่ผมทำคลิปที่แล้วแหละ ว่าจุดที่มัน ล้างยากนะครับ แล้วก็ คนมักจะพลาดนะครับ หมายถึงว่าไม่ได้ละเอียดพอเนี่ยจะเป็นจุดพวกนี้นะครับ สปริงโช้คพวกตรงนี้แล้วก็เนี่ยซอกเนี้ยนะครับ บางคนล้างรถเกลี้ยงเลย แต่ในซอกเนี้ยยังเป็นคราบฝุ่นอยู่เพราะเราลุยฝนมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมมันจะมี จุดที่เราล้างไม่เกลี้ยงนะครับ อันนี้ผมให้คนอื่นล้างก็เลย เหมือนกับว่าทำคลิปว่าคือถ้าผมล้างเองมันจะเกลี้ยงไงผมจะจัดทุกจุดแล้วก็เนี่ย ป้ายหลังทะเบียนเนี่ยนะครับ หลังป้ายทะเบียนเห็นไหมมันจะมีคราบอยู่ มันคือจุดที่เรามักจะพลาดแล้วก็ล้างไม่เกลี้ยงนะครับ ถามว่ามันมีอะไรไหมมันก็ไม่มีหรอกนะครับใต้บังโคลนเนี่ยนะครับ เนี่ยมันก็จะล้างไม่เกลี้ยง ถามว่าไม่เกลี้ยงเป็นไรไหมมันก็ไม่เป็นไรแต่ว่า คนที่รักรถมันจะขัดตาไงแล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปที่แล้วว่าจุดด้านในเนี่ยนะครับ เราต้องหมุนล้อแล้วก็ล้วงมือเข้าไปล้างนะครับ นี่แล้วก็นี่ข้างกองตรงนี้นะครับ เห็นแกนโช้คไหมแล้วก็ช่วงเนี้ยเนี่ยนะครับ เอาง่ายๆนี่เมียผมล้างผมใช้เมียผมล้างนะครับ นี่ มันก็ล้างได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีจุดบอดนะครับ จุดบอดที่มันล้างไม่ได้ แล้วก็เนี่ยสังเกตตรงขาตั้งนะครับ ขาตั้งนี่จะเป็นจุดที่รับขี้ดินรับขี้เลนเวลาเราลุยฝนมานะครับ นี่ แล้วก็ด้านใต้นี้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่เห็นปะตรงขาตั้งอ่ะ นี่คือจุดที่คนล้างรถเองส่วนใหญ่จะเขาเรียกว่าอะไรจะพลาดจะไม่ได้ไอ้นี่มากมายนะครับ แล้วก็ตามเนี่ย ช่วงนี้นะครับ แล้วก็บังโคลนหน้าที่มันดีดตรงเนี้ยเพราะมันล้างยากไงตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันล้างยาก ถ้าเรามีฟองน้ำแผ่นเล็กหรือเรามีแปรงอ่ะมันก็จะล้างง่ายนะครับ รวมไปถึงเนี่ยตามซอกโช้คตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ย มันจะมีพวกคราบนะเวลาเราขี่ลุยน้ำนะครับมันจะเข้าไปนะครับลุยขี้โคลนลุยขี้ฝุ่นแล้วก็รวมไปถึงด้านใต้ด้วยถ้าเราขี่เร็วๆเนี่ยมันดีดขึ้นมาถึงด้านบนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่คือจุดที่พวกเรามักจะล้างไม่เกลี้ยงกันนะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็เรื่อง ที่ว่าเราไม่มีปั๊มแรงดันเราต้องการฉีดคราบอะไรพวกเนี้ยเราไปล้างคาแคร์หยอดเหรียญหรือไปจ้างเขาล้างได้ไหมคือผมต้องอธิบายว่าเวลาไปจ้างเขาล้างหรือไปฉีดเองอะนะครับไปหยอดตู้ที่เป็น10 บาททีละ5 บาท10 บาท ให้ระวังนะครับระวัง เนี่ยอย่างตรงนี้ล้างไม่เกลี้ยงเห็นไหม นี่ผมเพิ่งมาเห็น <laughs> ให้ระวัง เรื่องแรงดันของน้ำนะครับที่เป็นอัดฉีดนะครับ ล้างได้นะครับเราสามารถอัดฉีดได้แต่มันก็มีจุดที่ต้องระวังนะครับก็คือช่วงบริเวณตรงเนี้ยอย่าเห็นว่ามันเป็นร่องกันแรงดันน้ำได้นะคือบางคน บางตู้บางที่แรงดันมันเยอะนะครับพอฉีดอัดเข้าไปไอ้นี่ล้มเลยนะ ไอ้พวกรังผึ้งของแผงหม้อน้ำเนี่ยล้มนะครับล้มเป็นรอยล้มคือเป็นรอยน้ำฉีดอัดลงไปนะครับ อย่าอัดไปตรงๆนะครับให้ระวังหน่อยอย่าใช้น้ำแรงถือถ้าจะฉีดก็คือยืนห่างๆหน่อยแล้วก็ฉีดมันนะครับชุดส่งชุดสีเหมือนกันนะครับภายใต้เนี่ยก็อย่าอัดเข้าไปมากนะครับอย่าอัดเข้าไปเยอะนะครับมันมีพวกแผงวงจรพวกปลั๊กพวกอะไรอยู่ฉีดไปแรงๆบางทีน้ำมันเข้าช็อตนะครับแล้วก็ให้ระวังน้ำเข้ากองนิดนึงถามว่าเข้าไปเป็นไรไหมมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้าเป็นกองเดิมมันก็กักน้ำอยู่นะครับ คือ ถ้าจะไปผมไม่เคยไปจ้างเขาล้างนะเพราะว่าผมจะล้างเองตลอดนะครับผมไม่เคยไปจ้างเขาล้างคือผมคิดว่าผมล้างได้ดีกว่าที่ไปจ้างเขาอะแล้วก็เนี่ยตามเรือนไม้ตามอะไรตามซอกพลาสติกเนี่ย พยายามอย่าไปอัดมันนะครับตรงขอบมันจะทำให้คือแรงดันน้ำมันแรงอะแล้วมันอัดลงไปบางทีน้ำเข้าเรือนไม้แล้วก็ พวกตามร่องต่างๆนะครับให้ระวังคือฉีดได้แต่ยืนห่างๆหน่อยนะครับแล้วทีนี้ โฟมหรือน้ำยาที่เขาเป็นอยู่ตามร้านที่มันเป็นท่อออกมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำยาอะไรดีไหมอ่ะใช่ไหมสำหรับคนที่ไม่ได้แคร์อะไรก็คือใช้ได้นะครับแต่ถ้าคนที่มีน้ำยาอยู่ปกป้องดูแลรถอยู่แล้วก็ แนะนำว่าให้ขนน้ำยาใส่ใต้เบาะไปเองใช้น้ำยาของเราแล้วไปพึ่งพาแค่ ปั๊มแรงดันเขานะครับในการฉีดเพื่อชำระคราบ อะไรต่างๆที่มันเกาะฝังแน่นที่มันล้างไม่ออกนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยบางคนลุยฝน 4-5 วันไม่ได้ล้างเลยเนี่ยมันก็จะเกาะแน่นแน่นแน่นยิ่งเราพอมันเกาะเราใช้รถใช่ไหมมันร้อนปุ๊บ มันก็จะแห้งฝุ่นก็จะกังเราไปลุยน้ำอีกมันก็มาเกาะอีกมันก็ทับถมกันเข้าไปทำให้มันเกาะเยอะโดยเฉพาะด้านใต้เครื่องใต้บังโคลนใต้อะไรนะครับก็แนะนำว่าไปล้างได้นะครับแต่ว่า ใครที่ไม่ได้สนใจอะไรก็ใช้น้ำยาของเขาใช้โฟมของเขาแต่ถ้าใครที่ค่อนข้างที่จะรักรถก็เอาโฟมไปเองนะครับก็ประมาณนี้ยังไงฝากกดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ